ทำเองก็จะอร่อยประมาณนี้นะคะ อาหารบ้านๆจับ ซดน้ำแกงร้อนๆปลาซิว สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคน แล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟางกับการทำคลิปทำกับข้าว ทำเองก็จะอร่อยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ เห็ดหูหนู แล้วก็มี บวบบวบยาวนะคะ มาแกงหมกปลาซิวเข้ากันดีดี คำใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนี่อาหารบ้านๆจับ ซดน้ำแกงร้อนๆอาหารบ้านๆจับ ซดน้ำแกงร้อนๆ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบ นี่มาจากกินข้าวด้วยกันกระติบเบลอเลยนะคะ มาจากเพื่อนๆ ปั้นข้าวเหนียว คุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจรับชมโฆษณาขอบคุณค่ะเนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป หมกปลาซิวเข้ากันดีดี คำใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนี่เนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป นี่ น่ากินไหมคะทุกคน หมกปลาซิวใส่ผักกระแยง เมนู อาหารอีสานบ้านเรา อร่อยชื่นใจเลยค่ะทำเองนี่แบบ กินแล้วฟินค่ะเพราะว่ารสชาติเรา แบบที่เราชอบหมกปลาซิวเข้ากันดีดี คำใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนี่คือสโลแกนนะคะเพื่อนๆทำเองแซ่บเองขาดอะไรเติมไปค่ะ เนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยดี เราคำใหญ่ๆนี่นะคะเพื่อนๆ กับหมกปลาซิวนี่เข้ากันดีดี หมกปลาซิวใส่ผักกระแยงใส่ผักชีลาว แกงใส่กันเข้ากันนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆ ชื่นใจค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจรับชมโฆษณาขอบคุณค่ะ บ้านเพื่อนอะไรอะไรกินคะ ใครยังไม่ได้กับข้าวมาค่ะกินข้าวด้วยกัน ข้าวเหนียวหมกปลาซิวเข้ากันดีดี คำใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนี่เนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป นี่ น่ากินไหมคะทุกคน หมกปลาซิวใส่ผักกระแยง เมนู อาหารอีสานบ้านเรา เราคำใหญ่ๆนี่นะคะเพื่อนๆ กับหมกปลาซิวนี่เข้ากันดีดี หมกปลาซิวใส่ผักกระแยงใส่ผักชีลาว คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะเพื่อนๆ แกงเห็ดฟาง ทำเองนะคะเพื่อนๆแต่เราตอนทำเราไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่า พื้นคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจรับชมโฆษณาขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคนแล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟางแล้วก็ ใส่ เห็ดหูหนู แล้วก็มี บวบบวบยาวนะคะ มาแกงใส่กันเข้ากันนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆ ชื่นใจค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะเพื่อนๆ อร่อยชื่นใจเลยค่ะทำเองนี่แบบ กินแล้วฟินค่ะเพราะว่ารสชาติเรา แบบที่เราชอบ คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยดี สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคนแล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟางกับการทำคลิปทำกับข้าว ทำเองก็จะอร่อยประมาณนี้นะคะ นี่มาจากกินข้าวด้วยกันกระติบเบลอเลยนะคะ มาจากเพื่อนๆปั้นข้าวเหนียว สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคนแล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟาง อร่อย เอาก็คือนะ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะขอบ คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยดี คำใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆอร่อยดี เนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป แกงใส่กันเข้ากันนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆ ชื่นใจค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆแกงเห็ดฟาง ทำเองนะคะเพื่อนๆแต่เราตอนทำเราไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่า พื้นแกงใส่กันเข้ากันนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆ ชื่นใจค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆค่ะเพื่อนๆครัวเราแคบมากห้องครัวเราแบบนิดเดียวนะคะเราอยู่ห้องเช่าอยู่ห้องสี่เหลี่ยมจ้ะเพื่อนๆ เราเลยไม่สะดวกแล้วก็ ใส่ เห็ดหูหนู แล้วก็มี บวบบวบยาวนะคะ มาเก็บเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดคอมเมนต์กดหัวใจรับชมโฆษณาขอบคุณค่ะ บ้านเพื่อนอะไรอะไรกินคะ ใครยังไม่ได้กับข้าวมาค่ะกินข้าวด้วยกัน สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคนแล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟางนะคะเพื่อนๆแกงเห็ดฟาง ทำเองนะคะเพื่อนๆแต่เราตอนทำเราไม่ได้อัดคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่า พื้นสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาเด้อ นี่ หมกปลาซิวนะคะทุกคนแล้วก็มีแกงนะคะร้อนๆแกงเห็ดฟาง นี่มาจากกินข้าวด้วยกันกระติบเบลอเลยนะคะ มาจากเพื่อนๆปั้นข้าวเหนียว นี่ น่ากินไหมคะทุกคน หมกปลาซิวใส่ผักกระแยง เมนู อาหารอีสานบ้านเรา บ้านเพื่อนอะไรอะไรกินคะ ใครยังไม่ได้กับข้าวมาค่ะกินข้าวด้วยกัน ข้าวเหนียวแล้วก็ ใส่ เห็ดหูหนู แล้วก็มี บวบบวบยาวนะคะ มาแกง ปลาซิว อาหารบ้านๆเนาะ แซ่บ ซดน้ำแกงร้อนๆครัวเราแคบมากห้องครัวเราแบบนิดเดียวนะคะเราอยู่ห้องเช่าอยู่ห้องสี่เหลี่ยมจ้ะเพื่อนๆ เราเลยไม่สะดวกคือสโลแกนนะคะเพื่อนๆทำเองแซ่บเองขาดอะไรเติมไปค่ะ เนาะ เราชอบแบบไหนเราก็ใส่ไป อาหารบ้านๆเนาะ แซ่บ ซดน้ำแกงร้อนๆปลาซิว นี่ น่ากินไหมคะทุกคน หมกปลาซิวใส่ผักกระ